คนไทยอาจจะเรียกว่าวัดพระแก้ว แต่คนลาวจะเรียกว่าหอ คำว่าหอก็คือ ไม่ใช่วัด ถ้าวัดจะต้องมีพระสงฆ์จำพรรษา เราถึงจะเรียกว่าวัดนะคะ
ที่คุณไกอู้ก็ถูกแล้วนะเจ้าเนาะ วัดถ้าบ่มีพระสงฆ์ก็บ่ฮ้องว่าวัดเจ้า อันนี้คือหอพระแก้วเราเข้าไปดูแล้วเจ้าว่าที่นี่เป็นอย่างไรพ่อง หอพระแก้ว หอพระแก้วนี่นะเจ้าอยู่ที่เมืองเวียงจันทน์ประเทศลาว สถานที่เนี้ยเคยเป็นวัดมาก่อน แต่ว่าเปิ้นก็รื้อแล้วก็สร้างใหม่ให้จ้าดหลายเตื้อเจ้า แล้วล่าสุดเนี่ย สร้างเมื่อพ.ศ. 2018 ตามพระราชกระแสรับสั่งของ สมเด็จพระชัยเชษฐาธิราชเจ้า หลังจากที่ย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบาง มาไว้ที่เวียงจันทน์ ที่มันสร้างขึ้นนี่นะเจ้า ก็เพื่อจะเอาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตน